นิ่งเฉยๆก็ดีอยู่แล้ว
ถ้าไหนไม่ดีพ่อตีนิ่งแนงนิ่งแนงเลยนะนิ่งแนงไล่เลยนะ
เดี๋ยวก่อนเถอะใจเย็นเดี๋ยวฉันเคลียร์เขาก่อน
เออ
เดี๋ยวเขาไปโมโหทางนู้น
เออ
ขอโทษเถอะพ่อหนุ่มดูแล้วเราสองคนเนี่ยคงจะเป็นรุ่นราวคราวเดียวกันและคนที่ท่านจะฆ่าเมื่อสักครู่นี้ถ้าหากแม้ว่าเราเดาไม่ผิดคงจะเป็นรุ่นพ่อรุ่นแม่เราแล้วเหตุใดกันถึงทำร้ายคนแก่รุ่นพ่อรุ่นแม่เราเช่นนั้น
ที่เราต้องการชีวิตคุณลุงผู้นั้นก็เพราะว่ามันเป็นคนเลว
เลวยังไงอย่างนั้น
ถ้าเจ้ารู้ว่ามันเลวเช่นไร เจ้าจะเสียใจที่เจ้าช่วยเหลือมัน
เขาเป็นคนเลวเช่นไรท่านบอกให้เราฟังจะได้ไหม
ถ้าเจ้าอยากรู้ข้าจะบอกให้ ความเลวชั่วร้ายของมันมันข่มขืนแม่เรา
จริงเหรอ
เป็นความจริง
รุ่นนี้ยังข่มขืนแม่มึงอีก
ใช่
ไอ้แกเมื่อกี้
ใช่
ว่าแล้วแม่งคนชั่วจริงไอ้
เฮ้ย
พ่อไม่เอา
ไอ้ไอ้ที่ข่มขืนแม่มึงอะไอ้ขวดเปล่า
เฮ้ย มันไอ้ไอ้นู่นไอ้นู่น
ไอ้นั่นไม่เป็นมึงก็ปล้นเลย
พวกเดียวกันมาด้วยกันเนี่ย
เออแล้วต้องสนับสนุนกัน
เออมา ผมไม่ข่มขืนใคร
เออโอ้เจ้าทรัพย์เขายอม
เหมือนมันอยู่ไหนมึงนี่ขยันพูดจริงนะเดี๋ยว
หลักฐานมันทนโทษ
เดี๋ยวอยากจะมาฟันปากครับ
อยู่ใกล้นฤพลยังไงก็ปลอดภัยสาวๆอ่ะ
เออแล้วเดี๋ยวแก้ให้ดีดิ
ปลอดภัยทุกคนสาวๆที่อยู่ใกล้นฤพล
เพราะอะไร
ถุงยางเต็มกระเป๋าไม่ปลอดภัยให้เลย
แต่ละคน
เขาซื้อไปแจกลูกน้อง
เออ
เออเนี่ยมี
เนี่ยตอนนี้มึงพูดอย่างนี้พวกกูก็ดูไม่ดีกันแล้ว
ผมช่วยหัวหน้าช่วยหัวหน้า
เพราะฉะนั้นแล้วหากแม้ว่าการครั้งนี้เราช่วยคนผิด เราขอไถ่โทษโดยการช่วยท่านอีกแรงหนึ่งเพื่อที่จะตามฆ่าไอ้คนชั่วคนเมื่อสักครู่นี้
ขอบใจมากเราเองชื่อว่าบางแอสายส่วนชีวิตที่เราต้องการมันมีชื่อว่าขุนศึกมเหสวน
ขุนศึกมเหสวน ถ้าฉะนั้นเราขอเวลาสักครู่เดี๋ยวเรามา
ไอ้นี่ขนลุกหัวตั้ง
ทรงผม
มึงมานี่นี่ มานี่ เมื่อกี้มึงจะไปตบใคร
ไม่ได้ตบ
มึงได้ยินแล้วใช่ไหมว่าคนเมื่อสักครู่นี้ชื่ออะไร
สวน
สวนอะไร
สวนพ่อมึง
มึงจะตบพ่อกูเหรอ
เออ
อ้าวเออ
ตบพ่อมึงอ่ะ
แล้วมึงจะไปตบพ่อกู
เปล่า
เปล่าแล้วกูเห็นเนื้อไปอย่างเงี้ย
เห็นมันวิ่งไปจะล่วงเวทีกูจะไปประคองมัน
ประคองแล้วไม่ได้ตบ
เออ
แต่กูเห็นมึงเงื้อขาเงื้อแข้งอ่ะ
อ้าวกูจะเอาที่ประคองนี้
แล้วมึงบอกว่ามึงจะไล่ออกอ่ะมึงจะไล่ใครออก
คณะมึงกูจะไล่มันยังไงอ่ะเออ
แล้วบอกแกแล้วเล่นลิเกไม่รู้เรื่องมึงด่าใคร
กูด่าตัวเองแก่แล้วมันเสือกให้มันเล่นลิเกให้เด็กโทนด่าตัวเองไม่ด่ามันทำไมล่ะมันอยากเล่น
ไม่ได้ด่าพ่อฉันนะ
โอ้โหใครจะไปกล้าด่ามันนี่
ฮะ ไม่เป็นไรเฮีย
เฮีย
อ๋อ รอแป๊บนึง
รอไม่ได้
ทำไมอ่ะ
เขาหาครึ่งคืน
เรามาช่วย
เออเรามาช่วยเราต้องเล่นให้เต็มที่
ขนาดช่วยมันยังเอาซองเลย
ฮะ
ทำบุญมันยังเอาเลย
เอา มึงให้ทำไงเหรอเออไอ้นี่
แล้วแล้ววันนี้พี่เทพ
เว เวพ่อเทศส่งมาเมื่อกี้ซองเดี๋ยวที่ว่านอกส่งให้ซองเอา
เออ
พ่อทำบุญอีก
เออ
ประคองตัวสองรอบไอ้เหี้ย
อะไรนะเมื่อกี้พูดว่าอะไร
เขาทำบุญกันพ่อเออ
เออ
แล้วพูดไว้ซะเลยตอนนี้พี่เทพตั้งกฎแล้วลิเกตัวไหนเล่นผิดหักทีละสามพันสามพันครับ
จริงปะเนี่ย
ตั้งกฎวันนี้เลย
เออ
แต่ผมคนเดียวที่เขาไม่เก็บสามพันถ้าเล่นผิดทำไมอ่ะเขาไล่ออกเลย
ทำไมวะ
เกือบแล้วเกือบดีแล้วเกือบดีแล้ว
ก็ได้มา
ตั้งใจตั้งใจเกือบดีแล้ว
มานักเข้ามานักเข้าเดี๋ยวอีกหน่อยก็ได้อยู่วัดแล้ว เพราะฉะนั้น ท่านจงฟังเราให้ดีๆเราคงจะช่วยท่านไม่ได้ซะแล้ว เพราะท่านรู้ไหมว่าบุคคลเมื่อสักครู่นี้เขาเป็นใคร
เป็นใครกัน
ได้ยินคุณศึกมเหสวน ขุมคนทุ่งสวนลุกสู้ ขุนศึกนั้นก็เป็นพ่อของกู
พ่อ
บอกมึงให้รู้ อย่าไล่
เห่าจังเลย
มึงจะฆ่าพ่อ มึงก็ต้องผ่าน
เมาอย่างนี้ทุกที
แล้วมาเจอกัน กับกู
ไม่กลัวมึงหรอกกูบอกให้รู้ จับดาบลองดูก็ได้ จะขอทิ้งคราบ ฟังดาบคม
ดูสิดาบปักจมร่างใคร
การต่อสู้ระหว่างมังแงซายและ
เฮ้ยเหมือนกันเนี่ย
เออลูก
นายสิงห์จึงเกิดขึ้นอีกครั้ง
รูปร่างเหมือนกันว่ะ
เออเหมือนกันว่าผีหรือเปล่า
นายสิงห์รู้ได้ทันที ว่าผู้เป็นพ่อ ยังมีชีวิตอยู่ ท่านผู้ชมทุกท่านครับการต่อสู้เดินไปเรื่อยๆระหว่างมังแงซายกับนายสิงห์ที่เป็นสายเลือดเดียวกัน ฟัน ฟันฟัน
เฮ้ยไม่เข้าวะ
ของแท้ของแท้
เฮ้ยของมึงทำไมหนังเหมือนจังวะ
มังแงซายถูกฟันก่อนครับแต่ฟันไม่เข้า
ไอ้หากระตุก อยากลองกระตุกวะ
แกเช่ามาเหรอพ่อ
เออ
การต่อสู้เดินไปเรื่อย
เท่าไหร่มาเนี่ย
สองพัน
ๆและแล้ว นี่นายสิงห์ถูกฟันบ้างแต่ก็
กูอยากร้อง
หาฟันนายสิงห์เข้าไป
เน่
โอ้จะตุนคุณผู้ชมครับอยากลองวิชาบ้างเพราะเพิ่งเช่าตะกรุดมา อ้าวเฮ้
เฮ้ย
เฮ้ยนี่ท่านผู้ชมครับเข้าแล้ว
สงครามเวียดนามเขาก็ไปมาแล้ว
เฮ้ย เฮ้ย
โป้
เฮ้ย
โป้
เฮ้ย
โป้ฟันไม่เข้า
ไอ้สามตัวเนี่ยเดี๋ยวเอาไปประสาทตาควายทั้งหมด
ทำไมอะไปทำอะไร
ส่วนมาแง่สายท่านผู้ชมครับได้ทีวัดโป้
เอ้ย
โป้
เฮ้ย
โป้ ไม่เข้า
เอ้ ลำเยอะเย้ยมันพ่อ
หลับเลยสักหน่อย
และแล้วลำเยอะเย้ยมันและแล้วมือคำดู
เฮ้ย
เลือดละ เฮ้ยเลือดเลือดเข้าเข้า
แล้วปล่อยให้เขาฟันทำนี้อะไรล่ะ
พ่อกูอยากลองของ
มันลองหาในตอนนี้พ่อมึง
ไปเช่ากระตุกมาเมื่อเช้าได้ไง
มาแง่ทรายจึงถอยร่นกับกรุงหงสาวดีไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ต้องตามเพื่อน พาพ่อกูไปโรงพยาบาลก่อนเถอะ
ทำไมอ่ะ
มึงดูหน้าดิ
เป็นไงเพื่อน
หมอเจิดปิดยัง แล้วไหนบอกตะกรุดตะกรุดดีนักหนาไหนล่ะ
แกชอบอะไรอ่ะ
สองพัน
โอ้โห
ทีแรกมันเย็น
มันเย็น
เออ
มันมันชากูก็นึกว่าไม่เข้า
เออ
หลงลำเยอะเย้ย
เออ
อะไรเย็นข้างหลังคำตัวเหี้ยเลือดทั้งนั้น
อืม
มันรู้ว่าฟันเข้าอ่ะ
และแล้ว
เอาเฮ้ย มึงทิ้งทำไมเช่ามาต้องสองพัน
เอามากูเอาสามร้อย
สอนทุน
กระตุกอันนี้มันอาจจะไม่ได้การมีดกันไม้
กันอะไรอ่ะ
อาจจะการเสี้ยน
กระตุกบ้านไข่ว่ากันเตี้ยนต่ำ
ที่ไหนกันเนี่ย
เออ
ลืมเอาของถ้อยบอลมา
เป็นไงวะเฮ้ย
เรื่องจริงนะ
พ่อไอ้หวีวิ่งกระตุกดีเหรอ
เรื่องเออตะแววตะแววเรื่องจริงว่ะ
นี่ ของแท้นั่นน่ะ
เออ
เออสมัยเดี๋ยวจะว่านอกเรื่องสมัยก่อนเนี่ย
อ่าฮะ
นักเลงนะตะแวว
อือฮึ
นี่วัดโพธิ์ศรีมีงานเนี่ย
เออ
วันแรกพ่อไอ้บอลคนเดียวคนเดียว
เออ โอ้
โอ้พวกมาสิบกว่าคนเลย
สิบกว่าคนสิบ
ลุมพ่อไอ้บอลคนเดียวเลย รุ่งขึ้นอีกวันมายี่สิบคนเลย
ยี่สิบคน
มาขอพ่อผมเป็นอาจารย์เหรอ
ไม่ใช่ มาไหว้ศพพ่อไอ้บอล มาขอเข้ามาเหรอ
คุณนึกว่าจะเก่ง
สิบลงหนึ่งใครไม่ตายบ้างล่ะ
นี่แกรู้เลยไหมพ่อฉันยังไม่ตายจริงด้วย
เฮ้ยเฮ้ยเอางี้พ่อมึงยังไม่ตายรู้แล้วเหลือแต่แม่มึงเอาอย่างนี้เลย
เอาไง
ผีผามเข้าไปมึงสู้เขาไม่ได้แน่นะเจอพวกมันเนี่ยแล้วก็วิชามันก็ดีและไอ้พวกที่ปล้ำวีนมานั่นถ้าไปเจอมันรวมกลุ่มเข้าเราไม่รอดนะ
เออ อ่าฮะ
เออ
แล้วจะเอาไง
เราต้องส่งอะไรวะโดนโดนไป
โดน
โดน
มึงนี่ทันสมัยซะเลยไอเวนดีไม่เอา เอฟ สิบหก ไป
เอางี้จะเข้าเมืองตาหลิวต้องอยู่ตาตาโบราณเขาว่าคือยังไงมันจะได้จำเราไม่ได้ว่าเป็นคนสุโขทัย
หมายความว่ายังไง ใช่
เออ
เพราะฉะนั้นเข้าหงสาวดีเราต้องมองตัว
เบอร์
ในการครั้งนี้ฉันจะขอปลอมเป็นทาสมอญ
กูสามคนนี้จะเป็นทาสหมากันครับป่ะ เอาได้ไหม
หมาไม่มีชาติพ่อ
เหรอไอ้เหี้ยกูเกลียดหัวมึงจัง
ทรงผม
ทรงอะไรเนี่ยทรงอะไร
ทรงพระเจริญกูรักในหลวง
เอางี้เป็นมอนดีกว่าเพื่อนลงมาเลย
เออ
ฉันรู้เลยว่ามอนอ่ะมันเป็นง่าย
เป็นไงอ่ะ
รู้ได้ไง
เวลา
ถ้า
เวลาพูดเนี่ยเวลาขึ้นก็อ๋อ
อ๋ออ่าใช่
เวลาลงก็ยาเส้น
เฮ้ย
อย่าซอม
อย่าซอง
ยาซองหรือยาเส้น
อย่าซอง
เวลาเดินก็ต้องโยก
โยก
โย
ไปตลาดก็โยก
ไปจากไหนก็โยก
กลับไปตลาดแล้วพ่อ
กลับจากตลาดก็โยก
โยก
แล้วนอนกับเมีย
นอนกับเมีย
ตัวต้องโยกเลย
เออ
เออต้องโยก
เอวโยกแต่เอว
อืม
นอนกับเมียโยกแต่เอวมันโยกเป็นบางขนาด
แต่มึงต้องจำไว้ให้ดีนะเป็นมอญเนี่ยไม่ว่าจะพูดอะไรก็แล้วแต่ต้องลงท้ายคำว่าอย่าซอง
ลงท้ายคำว่าอย่าซ่อม
อย่าซองอย่าซอง
อย่าอย่าซ่อมเหรอ
อย่าซอง
แล้วสมมติว่ามาเที่ยวงานลิเกอะ
ไปเที่ยวงานลิเกอย่าซอง
ไปตลาด
ไปตลาดอย่าซอง
โทรทัศน์พัง
โทรทัศน์พังอย่าซอง
อ้าวอยากซ่อมผ้าเอาเฮียอะไรดู
ไอ้นี่เขาลงท้ายเขาเฉย
ลงท้ายเป็นคำเขา
เออ
เอาลองลองลอง
อ่ะลอง
แล้วเราจะต้องร้อง
อ่ะ
ลอง
มันต้องมีการร้องเพื่อนมา
เออ
มันจะต้องมีการร้องเดี๋ยวฉันเป็นคนขึ้น
เออ
และให้ใครเป็นคนต่อ
ก็เนี่ยไง
พวกเนี่ยแกสามคนเป็นคนต่อใครจะเป็นคนลงแต่แกต้องจำคำฉันไว้ให้ดี
เออ
หากแม้ว่าใครเป็นคนต่อจะร้องลงกรอะไรก็ต้องเดินกรนั้นเป็นอย่างจบห้ามเปลี่ยนกรเป็นอันขาด หากแม้ว่า ร้องแล้วใครเปลี่ยนกรร้องไม่ได้ไม่ได้มันไม่ถูกต้อง
ก่อนลีก่อนไล
ใช่
ก่อนลงก่อนเราเนี่ย
เออ
ลงเราคงลงลีต้องไปลี
อ่ะฮะ ใช่
โอเค
โอเค
เพราะฉะนั้นแล้วฉันขึ้นนะ
เออ
โอเค
เฮ้ยกูแก่แล้วกูขึ้นก่อนดิ
ไม่ได้แกจะมาขึ้นก่อนได้ไงล่ะ
โอ้
หมายถึงกร
ถ้ามึง ถ้ามึงขึ้นก่อนนะโอ้โหยังคลองยังคลองชลประทานเลย
ทำไม
ไม่ได้
โอเค
แช่วับกระปงเพลงปงแช่วับแช่วับกระปงเพลงปง
แช่แฟบกับโรงแช่แฟบแช่แฟบแช่